การรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกองทัพบกมีนโยบายในการพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการเพื่อมุ่งพัฒนาไปสู่ระบบทหารกองประจำการอาสาสมัครทดแทนการเรียกเกณฑ์ให้เป็นรูปธรรมในอนาคตซึ่งในแต่ละปีที่ผ่านมามีทหารกองเกินให้ความสนใจสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการเป็นจำนวนมากกองทัพบกได้เล็งเห็นความสำคัญเรื่องนี้จึงเปิดโอกาสให้ทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์และอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ซึ่งเป็นผู้ที่เคยผ่านการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการแล้วแต่ไม่ถูกเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยมีความสนใจสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการสามารถสมัครและเลือกหน่วยทหารที่ต้องการเป็นทหารกองประจำการได้จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วยตามที่ทางราชการเปิดรับสมัครทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนาทหาร เอกสารหลักฐานในการสมัคร หนึ่ง ใบสำคัญแบบสดเก้า สอง เฉพาะผู้ที่มีอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องมีหลักฐานดังนี้ หนึ่ง ใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสดสี่สิบสาม สอง ใบรับรองแพทย์ซึ่งออกโดยโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก กรณีที่ใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสดสี่สิบสาม กำหนดเป็นคนจำพวกที่สอง หรือคนจำพวกที่สาม ครั้งที่สาม หรือคนจำพวกที่สี่ สาม บัตรประจำตัวประชาชน สี่ สำเนาทะเบียนบ้านของตนเอง บิดาและมารดา ห้า หลักฐานคุณวุฒิการศึกษา หนังสือรับรองคุณวุฒิการศึกษา หรือคุณวุฒิพิเศษ หก หลักฐานอื่นๆ เช่น หนังสือการเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อสกุล ห้วงการสมัคร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครด้วยตนเองผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต โดยให้กรอกข้อมูลในเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช และดำเนินการตามขั้นตอนของระบบ หรือสมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยทหารที่อยู่ใกล้และสะดวก โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยทหารนั้นๆ ดำเนินการกรอกข้อมูลการสมัครให้ การส่งเข้ากองประจำการในผลัดที่ หนึ่งทับหกสิบหก ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มณฑลทหารบกของหน่วยที่ผู้สมัครมีความประสงค์จะเข้ารับราชการ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ ขอเชิญน้องๆทหารกองเกินสมัครเข้าเป็นทหารมาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพมาทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนโดยกองทัพพร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมผู้ที่เสียสละมุ่งมั่นสู่การเป็นทหารอาชีพและเดินไปจนถึงจุดมุ่งหมายในเส้นทางแห่งสุภาพบุรุษอย่างเต็มภาคภูมิ